สวัสดีครับ พบกับรายการ Road Story วันนี้เราจะพาไปดูสาย NA อีกแล้วแต่จะเป็นอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอเคครับ เจอกับสาย NA อีกแล้ว โอ้ย งานเนี้ย Honda ต้องมีเข้าอ่ะ สปอนเซอร์นะ โอเคครับ สวัสดีครับน้องนก
สวัสดีครับ
โอเค ทำไมต้องเป็นแจ๊ส
แม่ออกให้พี่
GK ไม่ออกให้
ครับ
แล้วชอบมันตรงไหนอะไรยังไง
ตอนแรกก็เห็นคนขับเยอะอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบชอบ
ก็เลยเอามั่ง
ครับ
วัยรุ่นใช้เยอะ
ครับ
รุ่นพิมพ์นิยม
ครับ
แล้วคันนี้ทำอะไรมั่งครับภายนอก
ภายนอกก็มีล้อมี ฝาหน้าหลัง
ล้อนี่เป็นอะไรนะ
ทีพี่
TE
ใช่ครับโช้คแก๊ป
โชคตัวไหนโชค
SS
แล้วฝาหน้าพี่เห็นเป็นอาคณะ
ฝาหน้าของอากานาพี่
แล้วฝาหลังก็อาคณะเหมือนกัน
ครับ
แล้วมีอะไรอีกนะรอบคัน ไอ้กระจกยังไม่เปลี่ยนใช่ไหมกระจกข้าง
มี กระจกเดิมพี่
ยัง ก็ยังไม่มีอะไรมากนะข้างนอก แล้วท่อพี่เห็นท่ออยู่
ใช่ ท่อเฮดบางมดปลายของจีไปครับ
เฮ็ดบางมดไปจีไป
ใช่
แล้วภายในครับคันนี้
ภายในก็มีพวงมาลัยกับหัวเกียร์พี่แล้วก็เบาะ
เบาะ Recaro
ใช่แล้วก็ X bar แค่นี้พี่
แล้วก็ X bar แล้วเบาะตัวนี้รู้สึกไม่ค่อยเคยเห็น
SPG พี่
แท้
ไม่แท้
จุย จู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 เดี๋ยวเขารู้
อ่ะ
โอเคแล้วก็แล้วเครื่องครับคันนี้ทำอะไรบ้างเอ่ย
เครื่องก็มี
สเต็ป
แคมพี่
แคมอย่างเดียว
ใช่
แล้วก็มีตัวดักอากาศข้างหน้าใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็แท่นเครื่อง3จุด
ฮะ
ครับ
แล้ว ค้ำ
ค้ำไม่มีพี่
ไม่มีค้ำ
ครับ
แล้วคันนี้เคยกดเล่นๆเท่าไหร่ เคยเล่นปะ
ก็ จมนะพี่
สเต็ปประมาณ
2 ยี่
ถือว่ามาอยู่นะ
ครับ
ใช้ได้ใช้ได้แล้วสเต็ปต่อไปครับคันนี้
อยากทำเทอร์โบพี่
คิดไว้เป็นของตัวไหนอะไรยังไง
ยังไม่แน่ใจดูดูอยู่พี่
แล้วถ้าคิดว่าถ้าจะเปลี่ยนอย่างเงี้ยจะเปลี่ยนไปเล่นสายไหนหรือว่ายังอยู่ที่สาย NA เหมือนเดิม
น่าจะไป ยังไม่แน่ใจเลยพี่
ยังไม่มีในหัวใช่ไหม
ครับอาจจะไปยุโรปอะไรอย่างนี้
M วะไป M
น่าจะใช่
โอเคครับมันก็ไม่มีอะไรมากคันนี้เดี๋ยวเราไปดูน้องนุกเขา Test ขับกันแล้วยังไงวันนี้ แล้วอยากจะฝากอะไรสำหรับคนที่คิดว่าอยากจะเล่นหรือว่าคนที่อยากจะเล่นอะไรอย่างเงี้ยมั้ง
ลองดู
เอาที่ชอบ
ครับ ครับ
อะไรประมาณอย่างนั้น
ใช่
ชอบตัวไหนก็เล่นตัวนั้นแต่งตามสไตล์เรา
ครับ ครับ
โอเคครับผมถ้าไงวันนี้ขอบคุณน้องนุกมากเดี๋ยวรอบหน้าเราจะไปพาไปดูอะไรหรือยังไง
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปดูกัน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ